เนี่ยตานี้เจอไอวี่แน่ เดี๋ยวคอยดูไอวี่ หรือไม่ก็ 1% ของเซิร์ฟเวอร์อาจจะเล่นตัวอื่น
ไม่วี่ด้วยสี
นั่นไงมันถอดผีมันถอดจิตมาแล้วด้วย
วี
มันผีหลอกวิญญาณโหลนแล้ว นั่นไงไอวี่เห็นไหม 99% ของเซิร์ฟเวอร์แล้วผีหลอกวิญญาณโหลนไปเกาะใคร
แอดลอเรียลเลิฟ GR จะพาไปขิดแน่
จะพาไปขิดแน่
มาแล้ววันอื่นหาพี่ไม่เจอเลยไม่ได้ดูทีที
น้องมุกฮะ คือ ยังไงก็ขอบคุณนะ
ผีหลอนวิญญาณหลอน
เอาว้าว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 ยังไงก็ขอบคุณนะที่ตามหากันจนเจอ ยังไงผีหลอกวิญญาณโหลน เดี๋ยววันนี้ต้องทำติ๊กเกอร์เกลือไอเดนด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ The Shadow และไอวี่อยู่ไหน
ระวังไอวี่เข้าข้างหลัง55
ไอวี่ก็น่ากลัวผีมันก็น่ากลัวเพราะเรามองไม่เห็น และอยู่ในระยะหัวใจมันจะบังกันมองเห็นไปนิดนึง
โหลดเสร็จแล้วออกเกมด่วน 555
เอาโหลดเสร็จแล้วออกเกมด่วน แป๊บนึงนะขอลองสู้กับไอวี่ดูสักตาก่อน นี่ได้หัวใจเต้นแล้วอะไรไม่รู้ขึ้นจอ
พี่เล่นเกมอะไรบ้างอะ
พี่เล่นเกมอะไรบ้างพี่เล่นไอเดน Home Sweet Home Dead by แล้วก็มี RV มีอะไรอีกนะ หลักๆเป็นเกม41แหละ เฮ้ยไอวี่อยู่นี่ ต้องช่วยไหมเนี่ย นี่แน่แม่คุณนี่แน่ นี่แน่โอเคไปละ เขาแห่เราฮึบว่ะ เขาผีหลอกวิญญาณหลอน นี่ไงผีหลอกวิญญาณหลอน ออกจากพื้นที่แป๊บ อย่ามองหน้านางบ่อย โอเคดวงตาลดแล้วส่วนผีหลอกวิญญาณหลอนอยู่กับเรา
อย่าเอาไม้ไปฟาดไอวี่นะเดี๋ยวเอลชีหลุด
<laughs> หักครึ่งอะดูจากสภาพเอวแล้วอะ แม่ชีมาแล้วชีมาแล้ว เอ๊ะ ไอ้นางไล่นักกายกรรมเอาละนางไล่นักกายกรรมแล้วทำไมมาไล่เราล่ะพยายาม <laughs> พยายามอย่ามองหน้านางบ่อย นางไม่ชอบให้มองหน้าเท่าไหร่ ผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ย แห่ไปก็เท่านั้นเพราะเขาปรับแล้วเธอแห่ใส่หลังคนไม่ได้เธอต้องแห่ใส่หน้าคนเท่านั้น ถามว่าทำไมรู้ <laughs> เคยดูตอน beta test เอ้ย beta test Beta test คืออะไร
เท่คล้ายเมดูซ่า
อายาด
มองมากไปเดลหลงอ่อ55
จุกอย่ามองหน้าบ่อย โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ อย่ามองหน้าเจ้บ่อย แต่มองไกลๆได้นะหน้าไอ้เจ้อะ เฮ้ย อย่ามองหน้าเจ้บ่อย ไปเลยพวกเราปั่นเลย จุกได้แต่อย่ามองหน้าเจ้บ่อยโอ้ย อย่ามองหน้าเจ้บ่อยแค่นั้นพอครับอุ้ย โดดงี้ก็ได้เหรอ <laughs> อย่างงี้ ก็ได้เหรอไอวี่ อุ้ย รังมาแล้ว ผีหลอกวิญญาณหลน โอเคยังตามอยู่นะมา ผู้ล่าใกล้สัน นี่แน่นายแหกร้องให้ฟ้องแม่ไปเลยตั้งใจถอดรหัส
มันจะเอาให้ได้55
ตั้งใจถอดรหัสเพื่อนอุ้ย เออ มีของดีก็ไม่บอกมีบิงด้วยนะ อุ้ยตาแดง3ดวง อุ้ยเก็บรายละเอียดนิดนึงนะ
Wow.
นิดนึงก็เอาอ่ะดวงตา3ดวงก็เอาตาแดงไปเลย3ดวง
จุดเครื่อง 5555
จุดสวยแล้วนะแต่ว่า <laughs> คุณนามีบลิงอ่ะ เพื่อน ช่วยด้วยไฟวิวอีก15วิเพื่อน นางถอดจิตแล้ว นางเข้าทรงแล้วระวังนะเพื่อน แอนิเมชันมันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยตอนนางถอดจิตอะ สวัสดีทั้ง36คนด้วยฮะ ช่วยด้วย ใครมีไทยช่วยด้วย ช่วยด้วยเมื่อกี้นักโบราณวัตถุเป็นคนเปิดประตูเหรอ เออจริง <laughs> นักโบราณวัตถุเปิดประตู เป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ เออผีหลอกวิญญาณหลอน
ทีแรกเพื่อนบอกหน้าว่าเครื่องพร้อม แต่สงสัยจุกนานเพื่อนขี้เกียจรอ เลยจุด
ไอวี่มาแล้ว ไอวี่อยู่นั่น อยู่ๆก็สงสัยขึ้นมา น้ำเกสสามารถเข้าตู้เพื่อล้างได้และดวงตาไอวี่อ่ะสามารถเข้าตู้เพื่อล้างได้ไหม ทันไหมเนี่ย
ประดับม่วงเชียร์ลีดเดอร์สวยไหมเป็นยังไง
ประดับม่วงเชียร์ลีดเดอร์สวยไหมมันจะเป็นเหมือนพลุสีชมพูอ่ะ
เย่ทำหน้าต่างลอยได้แล้ว
หน้าต่างลอยเย่ ประตูเปิดแล้ว ตาแดง14วิ ตุ้งๆขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะฮะ
วิ่ง
วิ่งสิเอไปแล้ว ทุกคนถ่ายที่เจอหันตัวอะไร ถ่ายถูกไม่มีอะไรให้
แอดลอเรียลเลิฟ GRD ครับน้องรอเรียวไลไล ไอวี
แล้วมาดูการคำตอบนั้นใช้คำตอบที่ถูกหรือเปล่า
สาวน้อยตัวจริงคือฉัน แจ็คแน่นอน 55
สามารถตัวจริงคือฉัน ต้องระเบิดเครื่องดูโอเคไม่ต้องระเบิดเครื่องแล้วมันถอดจิตมาแล้ว
แจ็คแน่นอน
ชัดเจน ว่าแต่วิญญาณจะไปเกาะใครแล้วเนี่ย ไม่รู้แต่ปั่นก่อนนั่นไง มันยืนอยู่แถวนั้นนั่นอะตรงนั้นหรือเปล่า เอ้ยผลึก
แจ็คถอดจิตได้55
เกิดขึ้นแล้วเอ้ยไอวิอย่ามองหน้านาง พยายามอย่ามองหน้า อุ้ยแต่ชุดนี้สวยนะ
โฮมผมจอดำทำไมไอเดนผมจอขาวครับ555
แฮ่ <laughs> ไอเดนจอแตกฮะ ไอเดนจอแตก <laughs> โอ้ยลืมเลยลืมทำไอ้นี่อ่ะแบบมองหน้านางแล้วก็ เข้าไปในตู้ดูว่าล้างได้ไหมเหมือนน้ำของเกรซ
หยุดก่อนเดนมาใหม่
โอเคเดี๋ยวเจอกันเนี่ยเจอกัน ไหนดูซิขอส่องหน้าไอวี่หน่อยไอวี่อยู่ไหนอ่ะ นี่ไงแม่อยู่นี่ขอมองหน่อย ขอมองหน้าแม่หน่อยแล้วตู้ เร็วเข้ารีบเข้าตู้ไม่ทัน
ตัวแก้ทางไอวี่นี่ตัวไรครับพอรู้ไหม
ตัวแก้ทางไอวี่จะเป็นตัวที่ไม่เน้นมองหน้าฮะ ตัวแก้ทางไอวี่จะเป็นตัวที่ไม่เน้นมองหน้าแล้วก็สามารถฉีกออกจากจุดได้อย่างรวดเร็ว ในเห็นวงตรงนั้นไหมถ้าเราเหยียบอะดวงตาก็จะขึ้น เอ้ยดวงตาขึ้น
ฉี่ครับ
ดวงตาขึ้นใช่ไหม
คนขี่หมู
ดวงตาขึ้นดวงตาขึ้น
อีไลนี่แพ้ทางเลยยก
ดวงตาขึ้นแล้วเรามาดูกันว่าทริคนี้ใช้ได้ไหมเข้าตู้พลังปึ๊บ ใช้ไม่ได้ <laughs> ใช้ไม่ได้ ทริคการเข้าตู้พลังใช้ไม่ได้งั้นเราปั่นต่อ เอาละ เอ๊ะน้องรอเลี้ยวอยู่กับใครอ่ะอยู่กับแม่มดเหรอ
พี่เก่งปั่นค่ะ มัวทำไร 5555
ทดสอบไงว่ามันล้างตู้ได้หรือเปล่า มันต้องทดสอบนะ
พี่ที ที วัดดีครับ
สวัสดีครับแฮกมาแปลกๆนะวันนี้ ทำไมต้องคราบด้วย โอ้ยนางทิ้งผลึกไว้ตรงนี้ แล้วเราจะเข้าไปปั่นยังไง อีกแล้ว
แอดไอเต้าแฮกวัดดีเช่นกันครับ
ต้องคราบ <laughs> ต้องคราบ แห่นางแห่ไม่มองหน้าจ้ะ โอ้ยไม่มองหน้ามันก็เครียดเลย ไปเบอร์เมด โอ้ มาเมดไปเลยเดี๋ยวเราซับเธอเอง เว้นแต่นางมีบิง อู้ ถ้านางมีบิงก็คนละเรื่องอะนะ จากที่จะซับเขากลายเป็นผู้เสียหายหรือเปล่าเนี่ยต้องแทงปะเนี่ยต้องแทงไหม เอ้ยไปแล้วไปดีฝ่า หุ้ยหวาดเสียว หัวใจยังเต้นอยู่เลยอ่ะ อุ้ยนางตามมาเหรอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยฮะ เหลือหนึ่งเครื่องเหลือหนึ่งเครื่อง ไปหาสาวน้อยได้ไหม teleport ไปหาสาวน้อยไปปั่นเครื่องกัน ไปน้องเร็วหาเครื่องปั่นกัน
ไอเดนเกมหมาจริงไหมครับ
ไป ด้วยเกมหมาจริงไหม <laughs> ไปปั่นกันน้องเราเลี้ยวเร็วเข้า
เล่นด้วยได้ไหมครับ
เล่นได้ไหมขาดหนึ่งที่พอดีเลยแฮกมาเร็วครบ4แล้วมีพี่พีพีอีกหนึ่งน้องเราเลี้ยวอีกหนึ่งครบ4ไปเร็วรีบปั่นรีบปั่นรีบปั่นเด็กรวมพลังเด็กรวมพลังปั่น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  เดี๋ยวเข้าเราต้องรีบกว่านี้ เร็ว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 
40% อยู่เลย
40% อยู่เลยไม่เป็นไรมีเวลาเรื่อยๆฮะเรื่อยๆ เร็วเข้า
เล่นไอเดนใน iPhone 6 ลื่นๆเลยครีบ
<laughs>
ปั่นไวมาก
นางถอดจิตมาแล้วน้องรอเลี้ยว
เล่นด้วยฮะ
เล่นด้วยฮะแต่มันครบ4แล้วนะ ไอวี่มาปะ พี่ออกจากพื้นที่ก่อนถ้าอย่างนั้นอะ ทำไงดีอะนางโซนเครื่องน้องเลี้ยวฮิวพี่หน่อยได้ไหม คิดว่านางจะเทเลมาไหม แต่นางเดินมาเลยนางไม่เทเลมา นางเดินมา นางเดินมา มันเดินไปทางไหนวะน่ะ อ๋อ มันอยู่นู่น อย่ามองหน้านาง
ไอวี่นางตัวดี
ฝากปั่นเครื่องหน่อยน้องลอเลี้ยว อย่ามองหน้านาง ดีนะไอเดนมันล็อกตามมุมกล้อง เอ้า ไปด้วย ไปด้วย support น้องลอเลี้ยวระวัง เอ๊ะ ทำไมมันไม่หมดมาหิวหิว
หลังเอ็นไปที
กลัวมาก กลัวเทอร์เลอร์หน้าเก้าอี้ แพทแม่มา หลบก่อน อุ้ย เด็กอยู่ดิ แม่มา อู้ นี่แน่ หยุดแห่ดิ อู้ มันมาแล้ว ใครเตรียมเครื่องอ่ะ
สาวน้อยปรสิต
นางแหกแล้ว อู้ ไปแล้ว
สู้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 
เฮ้ย เขาไม่ใส่บิงใส่เราอีกใช่ไหม อุ้ยแห่แห่โดนแห่ใส่
สาวน้อยก็เหมือนอาย่าเลย
โดนแห่โดนแห่
จุดนี้เลย แม่มดสาวจุด555
Memory Fragment อุ้ยอุ้ยอย่ามองหน้า อย่ามองหน้า
จุดแบบนี้
เออไปไม่รอดแล้ว จุกยากตรงไหน จุกตรงอย่ามองหน้าเนี่ยแหละมันยาก
แอะ จุดแบบใด
จุดแบบใดออกไปเลย
พี่เก่งโยน
ออกไปเลยคนที่เหลือออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปเลย โอเค
จุดดีมาก
จุดดีมาก
พี่เก่งโยนครับผมเห็นนะ